ดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำ Toyota Fortuner Legender นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาติดเป็นสเกิร์ตชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วก็ตัวอักษรนะครับเวลาเรามองตรงๆจะออกในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมองข้างๆกันบ้างนะครับจะอยู่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมองข้างบนนะครับเขียนว่า Legender นะครับมีดำตัดแดงแบบนี้นะครับแล้วข้างล่างนะครับของสเกิร์ตนะครับก็เป็นดำตัดแดงเหมือนกันนะครับจะสังเกตได้ว่ารถนะครับดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูคมเข้มนะครับดีไซน์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ออกมาเท่ๆอยู่แล้วนะครับเวลาเราใส่สีดำตัดแดงนะครับที่ดูแบบนี้นะครับจะดูเรียบหรูนะครับพร้อมสปอร์ตไปในตัวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ข้างหลังกันบ้างนะครับ ข้างหลังจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ข้างหลังนะครับงานออกมาประมาณนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามีท่อคู่อยู่ข้างล่างนะครับพร้อมสีดำตัดแดงแบบนี้เลย นะครับเดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันก่อนนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับว่าตรงๆนะครับออกมาประมาณนี้นะครับ พร้อมกับเปลี่ยนชิ้นท้ายนะครับให้เป็นสีดำตัดแดงเหมือนกันนะครับคันนี้เน้นสีดำตัดแดงทั้งคันเลยนะครับพร้อมที่เปิดนะครับแบบนี้เลยกันเป็นรอยนะครับข้างหลังนะครับติดไว้อย่างนี้ก็ดีมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า เดี๋ยวตัวเนี้ย ข้างในนะครับลูกค้าก็เลนเป็นดำตัดแดงอีกเช่นกันนะครับทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นเบาะสีดำนะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นสีแดงนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ พื้นเป็นสีแดงเบาะเป็นสีดำนะครับลูกค้าชอบสไตล์การตัดดำตัดแดงมากๆนะครับก็เลยเลือกเป็นตัวนี้ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า ไอชิ้นท้ายจะติดท่อไหมนะครับเมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าไม่ติดท่อนะครับเพราะมีปลายท่อมาให้อยู่แล้วนะครับส่วนการติดนะครับก็ยึดกับตัวของโครงรถได้เลยเป็นใช้น็อตเดิมนะครับไม่แกะหรือไม่เจาะเลยนะครับตัวนี้ดีมากๆนะครับเป็นงานตรงรุ่นนะครับ ค่อนข้างเก็บงานสวยมากๆนะครับ ถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่งนะครับขอบคุณครับ